โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนะฮะ คนดีคนเดิมกับเกม MahjongWay สองนะ ก็ในเมื่อมาแล้วก็ต้องจัดเกมมันมีให้จัดก็ต้องจัดฮะ เอาจริงๆ mahjongway เนี่ย พูดไปแล้วมันก็ สรรพคุณเยอะเออใช้คำว่าสรรพคุณมันเยอะละกันนะครับ โอเคมาวันนี้ทุนร้อยตามต้นตำรับเราเลย ก็ bet สองครับ ทุนร้อยก็ bet สอง ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อ่ะ ได้อยู่นะ อืม สวย เปิดมาก็ร้อยกว่าบาทแล้วนะ ถือว่า อันนี้ดี อันนี้ดี สวย โอ้โหนึกว่าจะฟรีในฟรีมา แต่ก็ได้อยู่นะ เปิดมาสวย แต่ปิดไม่สวยเลย ไปฮะ ได้อยู่ไหม ได้อยู่ไหม อืม อืม โอเค สวย ไหลอยู่นะ ไปครับ ไปต่อ สามร้อยสี่ร้อยโอเค สองร้อยกว่าก็ไม่แย่นะ ไปฮะ ไหลได้ไหลไปก่อน ไหลได้ไหลไปก่อน สิบหกบาท จบสี่ร้อยก็โอเคนะ bet สองเท่านี้ก็โอเคแล้วฮะไป bet ห้า เล่นมาจองอ่ะ ต้องเล่นใจเย็นๆ ชึบ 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 ได้ปะ โอเค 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 ไหลอยู่ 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 มา เข้าฟรีสักที เข้าฟรี bet เท่านี้ก็โอเคนะ อืม ไหลไป ไหลได้ก็ไหลไปก่อนไหลได้ก็ไหลไปก่อน อืม โอเค อืม เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่ร้อยสิบเจ็ดบาทครับผม ก็ถือว่าไหลดีนะ ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ โอเคไหล อืม โอเค ไปได้ไปต่อครับไปได้ไปต่อค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปได้ไปต่อ เฮ้ย ลืมดู อืม อืม โอเคครับสวย สวยกับผีอะไรเนี่ย เอ้ยไม่ค่อยเข้าทางเลยฮะ ไม่ค่อยเข้าทางเลยฮะ อืม ยากอยู่นะ พันหกโอเคครับไป ก็ไม่แย่นะทุนมาร้อยนึงจบสองพันก็อันนี้เอาจริงก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่แต่ก็ถ้ามันดีกว่านี้ได้มันก็ดีนะ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ